สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ส่งงานเวทีครับ เวทีเครื่องเสียงครับ รอมาลงไฟครับ ประดับกำลังลงไม้แล้ว หลังจากที่เมื่อวานครับ เสาไฟต้นนี้ล้ม ป๊าด พวกผมดึงเชือกอยู่นี่ อยู่ขาหน้าของคอหน้าเนี่ย เสาต้นนี้ล้มลงไป มันแบบลมมันแฮงกับฝนมันแฮงหลายเนาะ พวกผมบ่ได้ยินเสียง ได้ยินแต่เสียงดังตุ๊บ สากกันอยู่ประมาณ 2 วาเนี่ยแหละครับ โอ้ คนคิดแล้วขนคิงลุกยาบเลยครับ บีมพังไปตัวหนึ่ง แต่บ่รู้ว่าไฟที่เหลือเนี่ยอีเป็นจั่งใดครับ ตอนนี้สายสัญญาณสายไฟขาดครับ อาจารย์เบนก็กำลังซ่อมแซมอยู่ครับ ตู้ลำโพงก็เลยตั้งบ่ได้ จำเป็นนะครับพี่น้องนะ มันภัยธรรมชาติครับ เฮาบ่รู้ล่วงหน้า พี่น้องว่า เอ้า เป็นหยังคือบ่ยึดลงไปข้างหน้าไว้เลย ถ้ายึดข้างหน้าไว้เนี่ยครับ เนี่ย ตอนเพิ่นขนไม้อัด ตอนเพิ่นขนทัดขนหยังขึ้นจั่งซี้ มันขนไปบ่ได้ มันติดเชือกที่พี่น้องบอกว่าให้ดึงไว้ละครับ มันขนฉากขนหยังขึ้นไปบ่ได้ แล้วฮอดเวลาการแสดงจั่งซี้ครับ ได้เฮามีทั้งขนทั้งอีหยังครับ มัน แล้วกันความสวยงามในหน้าเวทีเนี่ยมันบ่มีแน่นอนละตอนนั้นนะครับ แต่ถ้าฮอดมื้อมันต้องมัดแท้ๆ มันจั่งใดก็ต้องมัดครับ แต่ถ้าลมแฮงขนาดนั้น เฮาก็สิแสดงได้อยู่ติล่ะ คันลมถึงขนาดนั้น ผมคิดว่าก็บ่น่ามีการแสดงแล้ว แล้วต้องโจทย์นี่ต้องไปหาวิธีแก้เรื่องผ้ากันฝนครับ ผ้าใบสองสี่ผืนที่เอามากันหม่องชั้นนักดนตรีนั้นมีปัญหาแน่นอน พอเวลาลมพัดมา มันเอาลมครับ มันต้านลม ไปปลดก็ปลดบ่ได้ คนหนึ่งมัดจักมันเกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวา แล้วผมเป็นคนผมตาบ่ดีครับ ถ้าบ่มีแว่นน่ะ โอ้ย ส่ำแมวตัวหนึ่งละ ส่ำแมวน้อยตัวหนึ่งละ คันบ่ใส่แว่น ผมเหลียวบ่เห็นครับ ผมก็เลยบ่รู้ว่าสิไปซาวหม่องใด แต่เนี่ย ถ้ามันยังบ่มีฉาก บ่มีหยังประดับ พี่น้องเห็นบ่ ช่องลมช่องหยังมันสิหลายเด้ เมื่อคืนคิดหยังบ่ออก เพราะว่านั่งร้าน ไอ้ทัดคานหน้ามันโยกแฮงเนาะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ สิแล่นเข้าไปเลยก็บ่กล้า แล้วก็บ่ให้ลูกน้องอยู่ใกล้ตรงคาน เพราะมันอันตราย แต่ว่าถ้าคานตกลงมาเนี่ย พวกผมยังคิดว่าผมโดดออกทันอยู่ เพราะว่ามันอยู่ซื่อนี่ครับ ทัดเนี่ยมันอยู่เข้าไปในตัวเวทีไปน้อยนึงละ ห่างจากหม่องพวกเขาดึงประมาณ 2 วาแล้วครับ ถึงถ้าทัดตกลงมาก็คิดว่าพวกผมโดดออกทันอยู่ ก็พยายามเซฟตี้ตัวเจ้าของอยู่ครับ แล้วเป็นยังบุญเมื่อวานที่บ่ได้เอาตู้ลำโพงใส่ฟิวส์ที่อเมเจอร์ตู้หนักๆ นะ บ่ได้เอาขึ้นไปตั้งกับตู้เบส ก็เลยได้เอาตู้เบสกับตู้อันใส่ฟิวส์เอามาทับขาอันนี้ไว้ครับ แล้วก็ดึงจ้องใส่ขานี่แหละเมื่อวาน พ่อค้าแม่ค้า อันเมื่อคืนเนี่ย เพิ่นนั่งอยู่เนี่ยเต็มเลย ตอนพวกผมฮ้อง พวกผมเอาเชือกดึงอะ เพิ่นนั่งอยู่ใต้นี่แหละ เพิ่นก็ตกใจ เพราะเพิ่นว่าผมฮ้องหยังเนาะ ประดับจอเฮ็ดงานแบบอากาศเย็นสบายเลยครับ โอ้ ของเฮาเนี่ยบักแดดบักจังเลยครับ แต่ก็ผ่านไปได้ครับ ผ่านพ้นไปได้ละ เนี่ยทุกอย่างอะ เฮายึดมัน 100% อยู่นะครับ ถ้าลมธรรมดาน่ะ จั่งใดก็เอาบ่ลงครับ ลมธรรมดาน่ะ แต่มื้อวานเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพายุเด้ครับ มื้อวานนี่พายุ แต่เฮายังเอาอยู่ เฮายังเอาอยู่อยู่ ก็แสดงว่า ครับ มันก็ยัง ความแข็งแรงมันก็ยังมาตรฐานอยู่ พี่น้องว่าเต็นท์ไปเบิดอะ เต็นท์หมอลำพังไปตั้งหลายหลัง โอ้ ลืมเอาขึ้นมา พี่น้องว่า เออ เฮ็ดงานสะเพร่าบ่เนาะ บ่ได้สะเพร่าครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเขาเตรียมไว้อยู่ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ เขาเหลียวเบิ่งหน้างานแล้ว ย้านแต่มันมาตอน 6 ทุ่ม ตี 1 ตอนเขานอนแล้ว หรือไอ้รถ ไอ้บ่มีรถให้หมอลำจอดอะ ไปจอดโล 2 โลครับ พวกผมมาบ่ทันดอกเด้ มื้อวานนี่ผมเหลียวเห็นเนาะ ตอนถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปครัวคุณโจ้กำลังต้มหม้อปลาร้าอยู่เนี่ย ผมเอิ้นเด็กน้อย เอิ้นได้บอส ได้คุม ที่คนที่ยังบ่อาบน้ำครับ เพราะว่าพวกผมหากะขัวไอ้ขอดเกล็ดปลาแล้ว ได้บอส ได้คุม ได้โจ้ครับ ที่แล้วงานช้ากว่าหมู่ ผู้เฒ่าน่ะ เพิ่นอาบน้ำแล้วครับ ทุกคนน่ะเฮ็ดหน้าที่เจ้าของสมบูรณ์แบบไปแล้ว มันเป็นเวลาที่ต้องกินข้าวแล้วก็ต้องนอนเอาแฮงเพื่อที่มาเก็บเวทีมื้ออื่นเช้าแล้ว บ่ได้โทษผู้ใดครับ มื้อวานเนี่ยเป็นหยังเฮาค่อยเหลือคนน้อยนั่น เพราะว่าพวกผมเนี่ยนอนดึกเอง นอนดึกด้วยความที่เจ้าของไปหาปลามา ต้องมาเฮ็ดปลาให้เรียบร้อย แล้วก็รอถ่ายคลิปของคุณโจ้ แล้วก็เบิ่งว่าฝนมันสิเป็นในทิศทางใด ผมก็เลยนั่งพิจารณาเบิ่งอยู่ ตอนถ่ายคลิปพี่น้องเห็นฟ้าแดงๆ แล้วลมเริ่มพัดปลายไม้ปุ๊บ สัญชาตญาณของผม ผมรู้ได้เลยว่า เฮ้ย ลมมันแฮงนี่หว่า ไปเอาเชือก บอกไอ้ขุมแล่นไปเอาเชือกมาก่อน แล้วก็ที่เหลือแล่นไปหน้าเวทีครับ ไปฮอดปุ๊บ เห็นเลยก็คือว่านั่งร้านน่ะมันโยกแล้ว แผงจอโยกบึบบึบบึบ กำลังจิหลุดออกจากตัวต่อครับ ขุมแล่นขึ้นมาพอดี บอสกับโจ้แล่นขึ้นนั่งร้าน แผงนี้กับแผงนี้ขึ้นคนละข้างครับ ตอนนั่งร้านโยกแฮงๆ น่ะ พอขึ้นไปแล้ว พอมัดเชือกได้แล้วโยนลงมา ผมดึงอยู่กับเกี้ยง อยู่กับเกี้ยงฝั่งนี้ โยกเทื่อที่สอง จิปิ้นนี่แหละครับ คนแฮงพวกผมมันหน่อยกว่าจอ แต่ดีที่เฮามัดเชือกสูงแล้วมันทุ่นแฮงได้หลายอยู่ครับ มัดอยู่สูงเฮาก็ดึง ดึงค่อยๆ มันก็อยู่เนาะ คิดแต่ว่าพี่น้องว่า
มาใส่พื้นที่ครับ
พี่น้องคิดสภาพเบิ่งว่าถ้า คือจั่งเฮาตัดต้นไม้แล้วเฮาอีดึงต้นไม้ให้ล้มไปทางใดนะ ถ้าเฮาผูกปลายแม่นบ่ พี่น้องใส่แฮงหน่อยๆ ใส่แฮงหน่อยๆ มันก็มาทิศทางนั้นแล้วครับ หลักการเดียวกันครับ ถ้าพี่น้องมัดนั่งร้านต่ำเนี่ย อยู่ขาสามขาสี่เนี่ย พี่น้องดึงมันบ่อยู่ดอก ไปแล้วครับ ด้วยความที่ขอบคุณเชฟโจ้กับน้องบอสล่ะครับ มื้อวานนี่ เอา ถือว่าเสี่ยงอันตรายเลยล่ะ ครับผมขึ้นไปมัดข้างเทิง ฟ้าวโยนเชือกมาให้พวกผม พวกผมก็ฟ้าวดึง ดึงนอนเมียบใส่เบิดละ พอมาอีกรอบนึงไอ้หนุ่ยขึ้นมาพอดี ไอ้หนุ่ยลาวเป็นคนผู้ใหญ่เนาะ เกือบเป็น 100 โล ลาวมานั่งเก๋งแล้วก็ได้ตู้ลำโพงสองสามตู้มาทับไว้ สบายใจเลยครับ รอบนี้อุ่นใจขึ้นมาหน่อยนึงครับ เพราะว่าผมดึงเนี่ยจนปวดแขน แขนแล้วมันจ่องขึ้นคอ ที่ว่าที่เป็นไข้เนี่ย บ่ได้ไข้ย้อนตากฝนนะครับ ไข้ย้อนดึงอันนี้แล้วมันเกร็งไหล ดึงสู้กับลมอ่ะ พี่น้องคิดว่าถ้ามัดเชือกไว้ซื่อๆ เนี่ย ผมว่าจั่งใดก็ล้มแท้ มัดเชือกไว้ซื่อๆ เนี่ย เฮาบ่เบิ่งอาการลมเนี่ย พอพวกผมเห็นมันพัดไปข้างหลัง ผมก็ดึงออกแฮงเพิ่ม สู้กับมันอยู่ข้างหน้า แต่ถ้าเป็นเชือกธรรมดา มันสิบ่รู้สึกดอกเด้ครับ มันยืดออกไปก็คือยืดไป มันบ่มีแฮงดึงกลับมาดอกเด้ อันนี้มองด้วยตาเปล่าคือเห็นเลยว่ามันสิหลุดออกจากข้อต่อแล้ว แผงหลังเนี่ยยืดออกไปเป็นศอกแล้ว จิล้มแล้ว เตรียมจิล้มแล้ว ปุ๊บ พวกผมก็ออกแฮงดึงมันเข้ามาอีก มันก็ลงมาอีก โอ้ คิดหา คิดได้ เอิ้นเจ้าพ่อกันเลยครับ พอเจ้าพ่อแล้วปุ๊บ มาเบิดทุกองค์เลย บัดทีนี้มา อันใดที่นับถือเนี่ย ผู้ใดที่นับถือเนี่ย ครูบาอาจารย์ เอิ้นมาเบิดเลยครับ โอ้ มันจะเงียบไหม ตายตาย บ่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับ เดี๋ยวผมอีได้พักผ่อนแล้วครับ ขออนุญาตพักผ่อนก่อนบัดนี้นะพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ พี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ